สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าจากเวกัสค่ะ ตอนนี้วันนี้ส้มว่างนะคะ ก็เลยมาที่บ้านเพื่อนค่ะ จะมาทำส้มตำคิดถึงเมืองไทยค่ะ อยากกินตำปูปลาร้า เดี๋ยวตามกันไปดูนะคะว่าส้มตำ ที่เมืองนอกเนี่ยหน้าตาจะออกมาเหมือนบ้านเราไหมนะคะ จะแซ่บไหมนะคะ ตามไปดูค่ะ ทักทายหน่อยค่ะพี่แอน
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
แฟนพี่แฟนพี่ยิ้ม
Hi ต๊อบ
<laughs> ค่ะ พี่แอนเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยมากค่ะ โชคดีมากเลยที่เจอกัน
เป็นตำไทยนะ
แต่อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆครั้งที่แล้วที่พี่ตำค่ะ
อ่าเห็นไหมลืมเลย
แต่ยังไม่เคยชิมปูปลาร้า
<laughs> อันนี้เราจะทำตำไทยก่อนนะใช่ไหม
ใช่ จะทำตำไทยก่อน มีปูปลาร้าน้ำปลาร้าของไม้เหรออ๋อไม่เคยกินแต่เคยได้ยินอยู่
มา
อือฮึ
ไกล
อือฮึมาไกล
มาค่ะ
กุ้งแห้งมีครบเนาะ
มาโคจ้า
คนอยู่เมืองนอกนะคะ ถ้าได้กินอาหาร แบบไทยแท้เนาะ มันจะมีความสุขมาก
ทิพรสก็มา
อืม
<laughs> น้ำตาลปี๊บ
นี่ส้มตำ มะละกอ ขูดแล้วก็เอาแช่ น้ำแข็งไว้ค่ะให้มันกรอบนิดนึง
ทุ่นแรงเยอะเลยนะส้มเนี่ยต้องมาขูดแบบ
ใช่ใช่
อืม
ครกได้ใช่ไหมคะครกไม่เล็กไปเนาะได้อยู่เนาะ
เดี๋ยวให้พี่เอาใส่เดี๋ยวส้มมาตั้งกล้อง
พี่ใส่เลยก็ได้ค่ะพี่ใส่ได้ไหมคะ เราจะทำไก่ย่างกันด้วยค่ะ อืม
ไม่ใช้เวลานาน
อือฮึ ส้มเห็นที่ส้มเห็นในไอจีเห็นคนไทยเดี๋ยวนี้เขาชอบกินอะไรนะส้มตำกับหมูกรอบอือ ไปซื้อหมูกรอบที่ร้าน ฟิลิปปินส์นะคะคนฟิลิปปินส์เนาะร้านฟิลิปปินส์เนาะ เขาทำหมูกรอบได้เหมือนบ้านเรามากเลย
เนาะ
อืม
นึกว่าส้มไม่รู้ว่าที่ฟิลิปปินส์ตลาดฟิลิปปินส์
ชิ้นนี้ประมาณ 400เนาะเพราะว่าปกติหมูกรอบบ้านเราก็ไม่ถูกนะคะ
8 3 24 540 ส้ม
โอ้ <laughs> เอาเหรอตกเลข
540นะ
540ชิ้นนี้นะ
อืม
<laughs> เออ รอบนี้มะละกอสด ถือว่าสดนะคะอืม
อืม อืม
ว่า
อร่อย
อืม
อืม มือล้างแล้วค่ะ
ไม่เป็นไร
<laughs> แต่ส้มตะมุเอ้ยครกตะมุตะมินะคือแบบว่ามันจะเล็กไม่เล็กจะใหญ่ก็ไม่ใหญ่ดูสิ
อุ้ยหอม น้ำมะขาม น้ำตาลปี๊บ เนี่ยจะบอกที่นี่มีทุกอย่าง
มาละ นะ
อือฮึ อืม โอเคค่ะโอ้หอมมากเลยอ่ะหอมมะนาวสด
รสชาติอะรสชาติ
ใส่ไข่เค็มด้วยเนาะ อร่อยตรงนี้แหละ คิมหันทักทายหน่อยลูก เค็ม
<laughs>
อืม ร้อนอยู่ใช่ไหม
นิดนึง
อืม
เพราะว่าอุ่นเนาะ
อืม ที่กรอบเนาะ
อืมอืม
รู้เลยว่าทอดใหม่นะ
ใช่ใช่
ส้มไปที่ร้านแต่เช้า เห็นเลยว่าเขาทอดเสร็จใหม่ๆเลย
กล่องข้าวน้อยข้าแม่ <laughs> โอ้ยหมาน้อยหมาน้อยนอนสงสารหมาน้อยจังเลย
ตำไทย ไข่เค็ม โอเคค่ะครกนี้จะเป็นปูปลาร้า
ปลาร้าพี่ไหมพี่สมพรนะคะ
อืม อืมใช่ไหม ยังไม่เคยกินยี่ห้อนี้นะคะ
ใจนะมีคนกินหมด
อืม
อืมถ้าเกิดว่ามีพวกมะเขือนะมันจะลาวเต็มที่อะเนาะ อืม
ครกนี้จะเป็นตำปูปลาร้านะคะอ๋อไม่มีปูตำปลาร้า
ไม่มีปู
ไม่เป็นไรค่ะแต่ปลาร้าหอมมาก
ไม่ไปตลาด ที่หลังถ้าส้มเจอปูส้มมาซื้อเก็บไปนะ
อือฮึ
ไม่มีปู
เออใช่ไม่แล้วก็พูดให้มันรู้สึกว่าเราไปกินเราอยู่เมืองไทยฮะใช่มันติดปากเนาะ
<laughs> ปูปลาร้า
อุ้ยแต่สีได้อ่ะ
เสียดายหน้าตาผ่าน
ส้มว่านะขอให้มีปลาร้าค่ะทุกอย่างโอเคเลย
อ๋อมันจะนัวอัตโนมัติเนาะ
อืมแล้วก็ไม่หวานมากใช่ ไปเลยค่ะ อืมหอมปลาร้ามากไอ้ปลาร้ายี่ห้อนี้อร่อยนะ
ใช่ บรูโน่ก็ใช้ปลาร้าเนี้ยไหม
อืมจานนี้ตำปูปลาร้าค่ะ
หมูกรอบ 540
หอมหอมปลาร้ามาก จานนี้เป็นตำไทย ใส่อะไรนะไข่เค็มนะคะเนาะ
ไข่เค็มกุ้งแห้ง
อืมใช่ มีหมูกรอบตอนนี้เรารอไก่ย่างค่ะรอไก่อบอยู่ ค่ะตอนนี้อาหารพร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวยังไงส้มขอตัวไปกินก่อนนะคะวันนี้มีความสุขมาก รู้สึกได้อยู่เหมือนเมืองไทยเลยต้องขอบคุณเชฟนะคะพี่เขาทำอาหารอร่อยมากค่ะอร่อยจริงๆอร่อยทุกอย่างเลย
ขอบคุณค่ะ
โชคดีมากจริงๆที่ได้รู้จักกันนะคะเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะที่คอยกดไลค์แล้วก็ คอยติดตามนะคะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ